การตำรวจแห่งชาติสั่งเจ้าหน้าที่คุมเข้มลดคดีหมิ่นสถาบันมาตรา 112 พร้อมเร่งติดตามบุคคลที่กระทำความผิดและหลบหนีออกนอกประเทศ พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดารักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมมอบนโยบายความมั่นคงที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1-9 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวเข้าร่วมประชุมโดยสั่งการให้ลดคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เกี่ยวกับการหมิ่นสถาบันตามสื่อออนไลน์และการปราศัยในที่สาธารณะหลังพบข้อมูลปี 2551 ถึง 2557 มีคดีดังกล่าวมากกว่า 93 คดี
ให้ทุกภาคนะครับ ภาค1ถึง9สยตและนครบาลบชกนะครับ ไปลดจำนวนคดี มาตรา 112 นะครับ ในภาพรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีประมาณ 93 คดีนะครับขณะนี้นะยังอยู่ในมือนะครับ ในไตรมาสแรกให้ลดได้ให้ลด 50% นะครับจาก 93 คดีนะครับผมได้กำชับไปแล้ว ส่วนข้อสุดท้าย
ขณะเดียวกันให้เร่งติดตามผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบันที่ถูกออกหมายจับและหลบหนีอยู่ต่างประเทศพร้อมติดตามบุคคลในคดีความมั่นคงรวมทั้งคดีอาชญากรรมข้ามชาติและการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญอย่างมีประสิทธิภาพรัดกุมเต็มรูปแบบ